Encantou. Shanenawa já chegou, aqui vai se apresentar. Vou chamar neste terreiro, Txana Shanenawa. Na floresta tem encantos, na floresta tem amor, na floresta tem encantos que aqui nos encantou. Aira, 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 Shanenawa já chegou.
ชวาชวา สวัสดียามเช้าเจ้าอัน Good morning Selamat pagi โอโยโอใจมัจจะซีเดเละไม่สุงคะอยู่ดีกินหวาน สุขลีอัมซาสบายดีนะพี่น้องผู้คน อยู่ดีกินหวาน วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่เท่าไหร่วันนี้ วันที่15 มกราคม 2568 ณ หมู่บ้าน ชานนาวา ปาซิน เมืองฟิกอะไรนะฟิซิโอ จำชื่อยังไม่ได้เลย มาอยู่กินเมืองเขาหลายวัน <coughs> วันนี้ก็จะเล่าเรื่องเมื่อวานให้ฟังอีกวันหนึ่ง ก็ไม่มีเรื่องที่จะเล่านะ ถ้าเราไม่เล่าเมื่อวานก็ไม่รู้จะเล่าเมื่อพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเหตุอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้แต่เมื่อวานบางทีเมื่อวานเราจำยังไม่หมดเลยนะ โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ ตั้งแต่มาอะไรนะ ที่บาซิน ทั้งหมดเกือบจะครบ วันนี้วันที่15 1 เดือนกับ7 8 9 10 11 12 13 4 15 1 เดือนกับ8 วัน ถือว่าเร็วมากนะเหลือเวลาประมาณ1 เดือน1 เดือนไม่เกิน1 เดือนก็จะได้กลับละ จะขอเล่าเรื่องราวเมื่อวานกัน เมื่อวานดูสุขภาพร่างกายรู้สึกก็ มันบอกไม่ถูกนะมันเป็นผะอืดผะอม ผะอืดผะอมตื้อๆทั้งค่อนวันเลยนะตั้งแต่เช้า ทางหัวหน้าเผ่าเห็นเราไม่ค่อยดี มานั่งไลฟ์สด แกก็ มีอะไรลูกเขย มาเป่า ยานัด แกว่าเป่าไหมเราเป่าก็เป่า เมื่อวานเป่ายานัดให้พวกเราเห็นด้วยนะใส่เลยเพราะ โอ้โหพูดไม่ได้เลยไลฟ์สดต้องหยุดชะงักไปประมาณเกือบ5 นาที ยานัดนี่ที่นี่แรงนะยานัดแรง น้ำหูน้ำตาขึ้นออกเลย มึนหัวตื้อมา เลยพูดไม่ได้ <coughs> แล้วก็ มันจะเป็นอาจจะเป็นฤทธิ์ยา หรือว่าจะเป็นสุขภาพนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่า2 วันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะเหมือนจะผะอืดผะอมเหมือนจะเป็นไข้ถ่ายก็ไม่ออกนะถ่ายก็ไม่ออกกินก็ไม่ลง มันเหมือนกับ จืดจางไปหมดนะเหมือนกับ บางครั้งภาษาบ้านเราเนี่ยมันเหมือนคน ไม่บอกดีกว่านะ มันผะอืดผะอมมัน ลิ้นรสชาติและกินอะไรมันไม่มีรสชาติเลย แล้วก็เอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกัน แล้วเมื่อวาน เสร็จแล้วก็ประมาณช่วงเที่ยงนะหลังจาก ไม่รู้ ไปลงไปข้างล่างนะลงไปข้างล่าง กลับมา ก็มาทำ พอดีใช่ประมาณ ตอนกินตอนเช้ากล้วยไปสองกล้วยนึ่งกับ อะไรอะกล้วยนึ่งกับอะไรไม่รู้มีแค่กินแค่กล้วยนึ่ง กล้วยนึ่ง กล้วยที่นี่เยอะมากนะเขามานึ่งออกมาเป็นอาหารเช้า ถ้าเสร็จเอามาไม่ใช่ลงไปข้างล่างนอนไปเก็บ ไปพักผ่อนรีแลกซ์นอนไป นั่งคุยกับล่าม
Vou pegar lá umas cobras lá,
2 คน ถามกันไปถามกันมาคุยหลับบ้างตื่นบ้าง
colocar umas coisas.
แล้วกลับขึ้นมาประมาณ3 โมง 4 โมงเย็นนะแล้วก็มาทำ ข้าวผัดใส่ไข่ วักกะกะลำ
Instalaram coisas.
วักกะกะลำข้าวผัดใส่ไข่กะกะลำ พอด
Instalaram a internet.
ี ทำไปปุ๊บเนี่ยก็เห็นคนก็นั่งรอกินกัน1 2 3 4 คน
Ah, tá bom.
ถามล่ามว่าจะกินไหมวันนี้จะข้าวผัดใส่กะหล่ำเขาอ่ะลองชิมฝีมืออาตมาดู
Tá, meu filho, tá bom então.
อาตมาก็เลยทำเอาข้าวตักใส่เผื่อเนี่ยเอาหม้อใหญ่เลยผัดไป ก็โชคดีนะที่ว่าเมื่อวานผัดไข่ไป4 ลูกข้าวผัดข้าวไปใส่ไปหลายเยอะมันก็ครึ่งหม้อค่อนหม้อหน่อยหม้อกลางๆเนี่ย พอทำเสร็จปุ๊บก็โอ้โห ก็ตักอาตมาตักเยอะกว่าเพื่อน เสร็จแล้ว ล่ามก็ตักไปตักให้ล่าม แล้วก็ลูกชายเขาก็มาช่วยตักกินชิมหน่อยรสชาติลูกชายลูกเขย ก็พอกินไปปุ๊บก็ รสชาติมันก็เหมือนกับ จะพูดว่าไงนะมันก็ดีกว่าอาหารที่เขาทำนิดหน่อยนะเพราะว่า เขาทำก็มันก็ไม่ถูกรสชาติเราเหมือนเราทำเองของเรานี่ก็จืดอยู่แต่ว่าเราก็พริกใส่ไป ก็ไม่รู้เป็นข้าวผัดว่าข้าวต้มไม่รู้ เอามันเละตุ้มเป๊ะเข้าด้วยกันหมดเลยอย่างนั้นก็ต้องกินนะเพราะมันมีหิวแล้วตั้งแต่เช้ามาจนถึง ประมาณเกือบบ่ายสาม พอกินเสร็จปุ๊บก็ ใช่ตอนบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยนะรู้สึกจำได้นะไปอาบน้ำโกนหัวแล้วใช่อาบน้ำโกนหัวเมื่อวานนี้โกนหัวเกลี้ยงมาแล้ว รู้สึกว่าไม่ได้โกนรู้สึกไม่เกลี้ยงเกลี้ยงประมาณนั้น เกลี้ยงมาละโกนหัวเกลี้ยงมาละรู้สึกมันเบาโล่งสบายรู้สึกมันอาการจะดีขึ้นแล้วนะ แล้วเมื่อวานก็มานั่งคุยเรื่อง ยาสมุนไพรอะไรนะ ไอ อีเป้ ลีเป้หรือว่าลีเป้หรือว่ายานัดเนี่ยนะ คุยสมุนไพรกันคุยไปขึ้นมาเขาก็ว่าวันนี้คุณที่แรกวันพุธทุกวันพุธเนี่ยที่นี่เขาจะมีทำการดื่มอไวสก้าแต่เมื่อวานนี้หยุดนะหยุด1วัน ก็ไม่รู้สาเหตุหยุดก็ไม่รู้เป็นไรแต่มาก็ไม่ทราบถ้าดื่มอีกแต่มาก็จะทดลองดื่มอีก ดื่มเป็นครั้งที่6แล้ว ตายครั้งที่6รอบก็ว่า ก็อยากจะลองดื่มอีกทีไม่เป็นไรเขาไม่ให้ดื่มก็เขาไม่ดื่มก็ไม่ดื่มไม่กล้าดื่มดื่มคนเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ยานี่มันต้องมีทั้งเสียงดนตรีปลุกให้ตื่น ทั้งกล่อมทั้งอะไรเพราะว่าไม่งั้นก็ มันจะออกไป นอกลู่นอกทางนะ พอไม่ได้ดื่มเมื่อวานแต่ก็อะไรนะ อาการนี่ยัง ถือว่าดีไปประมาณ 70-80% แล้วนะเมื่อวานเนี่ยแต่พอมา เขามาถามว่า อยากจะเป่าอะไรนะ เป่ายานัดอีกไหมนะคือว่าอันนี้ยานัดอีกไหมเอ๊ะเราว่าตอนเช้าก็โดนไปอันนี้ครั้งหนึ่งแล้ว ตอนเย็นก็ลองไปสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน พอตอนเย็น ลองไปดู อีกนัดหนึ่งก็เปลี่ยนคนเป่านะเมื่อวานนี้เปลี่ยน ล่ามลองเป่าดูไม่เคยเจอโดนล่ามเป่าให้นะล่ามก็มาเป่าให้โอ้โหแรกเป่าที่แรกนี่ไม่รู้สึกเลยยาไม่เข้าสักนิดเลย อาตมาเลยก็ว่าอ้าวคุณเป่าไม่ได้ไม่ได้เป่าใหม่อีกรอบหนึ่งพอเขาเป่าใหม่รอบนึงเขาเอาเต็มแรงไม่รู้แรงมาจากไหนโชว์โอ้โหมันซาไปทั้งหัวเลย เหมือนกับเป่าครั้งแรกเลยนะโอ้สะดุ้งเลย พอครั้งที่สองปุ๊บฟ้าโอ้โห เหงื่อท่วมหัวเลย พอกลับไปที่นั่งปุ๊บนี่ขนลุก ตั้งขึ้นเลย นี่จะมาเล่าเรื่องเมื่อวานนี้ที่มันเกิดขึ้น ตอนหลังพอเริ่ม พอขนลุกขึ้นปุ๊บโอ้โหอาการในตัวเนี่ยมันร้อนออกมาหมดเลยนะเหมือนกับที่เราจะเป็นไข้แต่มันไข้มันผะอืดผะอมผะอืดผะอมเหงื่อไม่ออกไม่ยอมออกมาเนี่ยนะไอ้ยาไซนัสไอ้ตัวเนี้ยอาตมารู้ว่าโอ้ยเป็นตัวที่อาตมาทำกับมือด้วยทั้งตำกับมือ อะไรนะบดกับตำกับมือผสมกับมือแล้ว คลึงกับมืออะไรด้วยนะ ก็ทำให้อะไรนะ ทำให้เลยก็อยากลองยาตัวเองบ้างนะ ยาตัวเองที่ทำยานัดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปเป่าคนเราจะได้รู้สึกว่า รสชาติเป็นยังไงเราก็จะได้เขาจะได้บอกเราถูกเราก็จะได้บอกเขาถูก พอเป่าปุ๊บโอ้โห โชคดีเมื่อวานลูกชายเขาก็เล่นกีตาร์อยู่ เล่นฟังพอไปปุ๊บมันมีเป็นเพลงปุ๊บมันมือวันนี้มันเริ่มควบคุมไม่อยู่แล้วหัวมันก็ไปแล้วยิ่งยักยิ่งยักนะ เหมือนกับในวิดีโอเมื่อวานนี่ปกตินี่อัด สูตรยานัดนี่ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอสักภาพนะมีแต่ถ่ายรูปเมื่อวานนี่ ล่ามอัดเป็นวิดีโอให้คลิปประมาณ30นาทีเห็นหัวมันโยกมันหมุนนี่โอ้โหไปเลยเขามันจึ๊ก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  มันรู้สึกอันนี้เหมือนกันนะมันก็ เหงื่อนี่ออกมาแบบประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยเหงื่อออกมาจากไหนไม่รู้นะมันโอ้โหแบบว่า ร้อนไปหมดเลย แล้วก็พิจารณาดูพยายามทำสตินะพยายามนวดคลึงหัวคลึง นวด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 แต่รู้สึกว่ายาฤทธิ์ยานี่มันถือว่าแรง ฟู่ขึ้นไปนี่โพรงจมูกนี่โล่งหมด พอพักสักพักใหญ่นะเกือบสัก10 นาทีก็เข้าสภาพปกติ สั่งขี้มูกออกละ เพราะสูดอากาศอะไรเนี่ยรู้สึกว่าตัวโล่งตัวเบาเหงื่อนี่เสื้อข้างในนี่ซับหมดเปียกหมดเลย เสร็จแล้วที่จริงไอ้นะรองหัวหน้าเผ่าว่า เนี่ยคุณต้องไปอาบน้ำแล้วก็จะสดชื่นอะไรเลยนะแต่น้ำมันก็เย็นนะแต่มาก็จะอาบน้ำอีกนี่แต่มาก็กลัวไม่อาบนะก็ตัวมันก็เปียกๆหน่อยชื้นๆหน่อย พอมันก็เกือบ 3 ทุ่มครึ่งละ แต่มาก็ แล้วก็ทีแรกว่า อะไรนะล่ามก็ชวนไปนอนข้างล่างนะเพราะว่าข้างล่างนี่มันมีกุฏิอาตมากุฏิก็ยังอยู่หลังเลยล่ามนอนหลังใหญ่เนี่ยหลังที่เขากางเต็นท์นอนกัน เขาชวนไปนอนที่ข้างล่าง อาตมาก็เก็บข้าวเก็บของ อาตมาก็จะลา อะไรนะลาแม่ครัวไม่ใช่แม่ครัวลาภรรยาลาลูกสาวลาอะไรที่เขานั่งทานข้าวกินข้าวกัน คืนนี้อาตมาจะไปนอนข้างล่างนะ พอบอกแค่นั้นแบบได้เรื่องเลย <coughs> เขาก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่นอนข้างบนน่ะพอดีอะไรนะล่ามชวนนอนไปชวนนอนข้างล่างเขาว่าไม่ได้ไม่ได้คุณร่างกายไม่ค่อยสบาย คุณต้องนอนข้างบนนี่แหละเดี๋ยวไปนอนข้างล่างเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใครดูแลอยู่ข้างบนเนี่ยหัวหน้าเผ่ากำลังดูแลคนดูตลอดเวลา อาตมาก็ เขาว่าถ้าคุณไปนอนข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวฉันโกรธนะอะไรเลยไม่รู้นะ อะไรลูกสาวเขาบอกว่า ไม่ได้ต้องนอนข้างบนเนี่ย เขาว่าไม่ให้ไปนอนข้างล่างเพราะข้างล่างนี่มันก็จะเป็นโซนแคมป์นะโซนแคมป์คนมาเข้าแคมป์แล้วก็มีบ้านอยู่ประมาณ10 กว่าหลังเวลามีแขกมาก็จะนอนเต็ม แต่เมื่อวานนี่ วันก่อนนี่ล่ามอาตมาไปนอนคนเดียว แกก็กลัวแกนอนอโลนคนเดียวแกก็ชวนอาตมาไปนอน อาตมาว่าจะไปนอนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนนี่ไม่ใช่ว่านอนหลังเดียวกันนะคนละหลังนะอาตมาก็กะนอนกุฏิอาตมานั่นแหละแกก็นอนหลังใหญ่ๆใกล้ห้องส้วมนี่แหละ แต่ว่า ทางอะไรนะ ทางฝ่ายภรรยาหัวหน้าเผ่าหรือลูกสาวหัวหน้าเผ่าบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องนอนอาจารย์นอนข้างบนสุขภาพไม่ดี อาตมาก็เลยสุดท้ายอาตมาก็เลย ฟังเขานะเพราะว่าเราอยู่กับเขานี่เพราะว่าหัวหน้าเผ่าเป็นห่วงเขาว่าหัวหน้าเผ่าเป็นห่วงบอกว่าให้นอนข้างบนเพราะว่า สุขภาพไม่ค่อยดีเกิดเป็นอะไรไปนี่ลงไปช่วยไม่ทันหรือว่าอะไรทำนองนี้แหละนะ ตัดสินใจ เดินออกมาบอก ล่ามบอกว่า วันนี้คุณก็กลับไปนอนคนเดียวนะอาตมาก็ สงสัยได้นอนข้างบนต่อเพราะว่า ทางนั้นเขาไม่ให้อาตมาลงไปนอนเพราะว่าอาตมาไม่สบายเดี๋ยวหัวหน้าไม่ได้ดูแล เขาก็โอเคโอเคไม่เป็นไรเนี่ยเขาก็ไม่ฝืน เนี่ยอาตมาก็สรุปแล้วอาตมาก็เก็บข้าวเก็บของเข้าห้องเหมือนเดิม พอเข้าไปนอนปุ๊บเนี่ยเราก็กางมุ้งห้องเดิมนั่นแหละนะกางมุ้งกางอะไรเสร็จแล้วเพราะมันอากาศมันยัง ในตัวนี่ยาฤทธิ์ยายังไม่หมดนะมันก็ยังร้อนอยู่เหงื่อก็ยังซึมๆอยู่ แต่พอ จะใส่เสื้อนอนมันก็ร้อนนะเมื่อคืนเนี่ยอาตมาเลยก็ถอดเสื้อออกนอนเลยถอดเสื้อ ใส่เหลือแต่กางเกงข้างในกับกางเกงอะไรที่ยาวๆที่ เสื้อนี่ถอดออกหมดเลยเอาเสื้อไว้ข้างๆเพราะมันจะชื้นๆหน่อยเปียกๆหน่อย อาตมาก็เลยถอดเสื้อนอน ถอดเสื้อนอนปุ๊บเนี่ย ก็ไม่รู้นะไม่รู้จะเป็นสาเหตุจากถอดเสื้อนอนหรือเปล่าหรือว่าสาเหตุจากการ อะไรนะ อะไรนะ เป่ายานัดหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะก็ไม่ทราบสาเหตุ นอนไปประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยมั้ง มันก็จะว่านอนจะหลับก็ไม่หลับนะจะตื่นก็ไม่ตื่นนะ ก็ทาง พ่อหัวหน้าเผ่าเนี่ยเขาก็ข้างห้องข้างอาตมาก็เป็นห้องหัวหน้าเผ่าภรรยาท่านนอน อาตมาก็นอนห้อง อาตมานอนไปไม่รู้นะ มันฝันนะมันละเมอเราก็พูดไม่รู้เรื่องว่าละเมอเลยโอ้โหมันกับสู้กับใครสักคนเนี่ยนะสู้ไปสู้มาเนี่ยปุ๊บ สู้แบบว่าไม่รู้ถีบเขาเลยนะถีบแบบว่าพอถีบปุ๊บเนี่ยอะไรนะ ถีบปุ๊บเนี่ย โอเค พอถีบปุ๊บเนี่ยตีนเตะโดนฝาพอดีเลยตั้มโอ้โห ดังสนั่นบ้านเลยอาตมาก็สะดุ้งตื่นเลยเอ้า เราไปเตะฝาดังโอ้ของในบ้านเขาเนี่ยในฝามันเป็นฝาไม้เนี่ยเราดู ถ้าดังตั้มเนี่ยมัน <coughs> ที่เขาวางตามที่อะไรล่ะที่คานเนี่ยมันต้องร่วงมีอะไรร่วงหน่อยหนึ่งนะอาตมาฟังเสียงเนี่ยตั้ม เสร็จแล้วอาตมาสะดุ้งตื่น ก็ทางหัวหน้าเผ่าก็พลาดเพลดลุกมาเลย อยู่โอเคเป็นไงบ้างอะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอาตมาก็ตกใจว่าเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเราไปเตะฝาโอ้โหเตะซะแบบว่าเหมือนกับ คนโมโหนะอาตมาไม่รู้คนโมโหเตะฝาไงดังไงแต่ดีหัวนี่อาตมามาจับหัวนิ้วโป้อาตมาก็ยังไม่เจ็บนะแต่ในความรู้สึกว่าเตะสุดแรงเลยนะแต่มันไปโดนฝาไม่รู้สู้กับอะไรกับมันเป็น คือว่ามันละเมอเหมือนกับ ไม่รู้ผีอำหรือว่าอะไรบอกไม่ถูกนะ เสร็จแล้วอาตมาเขาลุกขึ้นมาดูอาตมาหน่อยอาตมาก็ บอกไม่มีอะไรไม่ได้อายุโอเคโอเคโอเคเสร็จแล้วอาตมาก็พลิกมาข้างเนี่ยอาตมาก็นอนต่อเพราะอาตมากลัวว่าถ้าพิงข้างขวานี่มันฝามันอยู่ด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปเตะรอบสองเนี่ยเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนอาตมาเลยพลิกมานอนด้านซ้าย พอพลิกมานอนด้านซ้ายนะเมื่อคืนก็ฝันตลอดเลยนะฝัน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 อะไรอีลูเน่เลยฝันอีลุงตุงนางโอ้โหฝันเยอะมากๆเลย ตั้งแต่มาบราซิลครั้งนี้นะไม่เคยฝันอะไรแบบเยอะเยอะขนาดเท่าเมื่อวานเนี่ยฝันเป็นไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่รู้ฝันยังจับเรื่องไม่ได้ว่าฝันอะไรบ้างนะมันฝันเยอะมากนะ ฝันทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายเรื่องอะไรมีหมดมันมีทั้งอะไรไม่รู้มาอยู่ในสมองมันแบบว่าฝันอะไรเยอะมากนะมันเป็นเหมือนกับความคิดอ่ะนะมันฝันอะไร แต่มาก็จับประเด็นไม่ได้ว่าฝันอะไรบ้างมันเยอะเยอะจนแบบหลับแล้วตื่นตื่นแล้วฝันฝันแล้วหลับหลับแล้วตื่นตื่นแล้วฝัน เป็นอย่างนี้ตลอด เสร็จแล้วพออะไรนะไม่หลับดีกว่าไหมถ้าหลับมันฝันอย่างนี้มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่สนุกสักทีร่างกายก็ไม่ได้พักผ่อนเลยจับมือถือมาดูก็มานั่งเล่นมือถือตั้งแต่ตีหนึ่ง พอตีหนึ่งปั๊บกลับไปจะหลับไป ก็นอนไม่หลับ ตื่นมาอีกตีสามก็ไม่หลับอีก มาเปิดโทรศัพท์เปิดเปิดปิดปิดโทรศัพท์ดูข้อความดูอะไรแล้วก็หลับไปต่อ เป็นอย่างเงี้ยประมาณจากตีหนึ่งจนถึงเกือบ ตีสี่ตีห้าพอตีสี่ห้าก็จะเคลิ้มหลับไปเอ้าไก่ก็ขันอีกละเดี๋ยวใส่เสียงไก่ก็ขันละตีสี่ตีห้า หกก่อน6 โมงเช้าก็อ่ะมันสว่างละ สว่างเลยก็อ่ะไหนก็ไหนๆลุกขึ้นมาดีกว่า พอลุกขึ้นมาปุ๊บอยากจะไปเข้าห้องน้ำเลยนะแปรงฟันล้างหน้าเรียบร้อยละเห็นอะไรนะหัวหน้าเผ่าก็นอนในเปลอยู่ แต่มาว่าจะอาจจะไปเข้าน้ำก็ยังไม่ปวดหนักมากเท่าไหร่นะก็เลยเดินมาขอโทษ หัวหน้าเผ่าหน่อยมารายงานว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น มาพิมพ์ข้อความบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ฉันละเมออะไรนะไปเตะฝาทำให้คุณสะดุ้งตื่น อะไรๆเนี่ยเขาแล้วเสร็จแล้วเขาก็พิมพ์ข้อความมาว่า ก่อนคุณจะเตะฝาเนี่ยคุณพูดกับใครไม่รู้เรื่องคุณพูดกับใครไม่รู้เสียงดังมากเขาบอกว่าเฮ้ยอาตมาเลยงงเลยอ๋อสงสัยภาษาบ้านเราก็คือว่าการละเมอคือว่าสงสัยไม่มีสติแล้วไม่มีสมาธิหรือว่าอะไรนะละเมอพูดนะ พอพูดเอาเสียงดังมากแกเข้ามาดูปั๊บเอ๊ะที่ไหนได้มันนอนหลับอยู่เนี่ยเขาก็เข้าไปนอนหลับพอตอนที่อาตมาเตะโดนฝาเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาดูอีกทีหนึ่ง ที่ไหนแล้วตอนมารู้ตัวที่เขาลุกขึ้นมาดูอาตมาที่จริงเขาลุกมารอบสองแล้ว รอบแรกนี่คือว่าอาตมาละเมอ เลยพูดกับใครไม่รู้เขาแกก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะอาตมาละเมอพูดกับใคร ที่ไหนได้ที่จริงที่ในความรู้สึกที่อาตมาละเมอ พูดเนี่ยอาตมาทะเลาะกับ อะไรไม่รู้ทะเลาะกับใครสักคนเนี่ย แบบทะเลาะจนแบบว่าเตะเขาเลยนะเตะแบบว่าจนแบบปั้มเลย <laughs> จนไปเตะไปโดนฝาเลยถึงสะดุ้งตื่นถ้าไม่เตะโดนฝานี่ก็น่าจะทะเลาะเสียงดังอยู่นะ ทั่วห้องเลยแต่เราไม่ได้ยินนะเนี่ย พอสักพักใหญ่ว่าเสร็จแล้ว คุยกับเขาเสร็จแล้วอาตมาก็ว่าเนี่ยอะไรอาตมาว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุจากเรา อะไรนะ อะไรนะเป่ายานัดหรือเปล่าเขาว่าไม่ใช่อันนี้เป็นสาเหตุจากที่เราเจ็บป่วยที่มันเกิดสภาพร่างกายที่ไม่ดีมันขับออกมามันเป็น ดีท็อกออกมาทางอารมณ์ทางอะไรเนี่ยอ๋ออาตมาเลยเข้าใจเลย แล้วก็หลังจากเมื่อคืนเนี่ยที่ฝันลังละเมออะไรหายไปปุ๊บเนี่ยตื่นขึ้นมาเช้าเนี่ยรู้สึกมันจะกระปี้กระเป๋าเบาโล่งหมดละก็เนี่ยเขาภรรยาเขาว่าเนี่ยมันหายแล้วสุขภาพคุณดีขึ้นแล้ว ที่แรกวันนี้อาตมาจะเข้าป่าแล้วที่แรกเขาอยากไม่อยากให้อาตมาเข้าป่าอีกทีหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าอาตมาไม่สบายตั้งแต่2 วันที่แล้วเขาพยายามดูแลอาตมาตลอด แต่วันนี้น่าจะปล่อยไปได้แล้วเขาว่าเห็นอาตมาสุขภาพดีแล้วเพราะว่าที่ดีเนี่ยเมื่อคืนนี่ <coughs> ของออกไปหมดเลยหรือว่าอะไรเงี้ยไม่อาตมาไม่ทราบนะของออกไปหมดหรือว่าไง ว่า ทั้งถีบทั้ง <coughs> ปากกัดตีนถีบ ออกไม่ออกไม่รู้นะตุ้มตามตื้มตามอะไรทั้งโอ้โหอันนี้ แต่เดี๋ยวเช้านี้ขอกินข้าวสักหน่อยแล้วเดี๋ยวขอไปแอบนอนพักข้างล่างสัก งีบใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ากลางคืนนี่ไม่ได้นอนจริงๆไม่ได้นอนมันละเมอทั้งคืนแล้วก็ หลับหลับตื่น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 หลับหลับเนี่ยมัน ไม่รู้อาจจะเป็นการเหมือนกับเราดื่มกาแฟ แล้วนอนไม่หลับกับการ สูดอะไรนะเป่าไซนัสเป่ายานัสเนี่ยมันอาจจะทำให้สมองระบบสมองเนี่ยเราตื่น บางทีก็นอนพิจารณาไปนะว่าเอ๊ะ มันจะเป็นประสาทหลอนหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นประสาทอะไรหรือเปล่าเนี่ยยังคิดอยู่เลยเนี่ยบางทีคิดไปเองเลยไปเองมโนไปเองว่า แล้วกลับไปเมืองไทยเนี่ยจะไป ตรวจไปหาโรงพยาบาลประสาทหน่อยนะไปตรวจประสาทเราจะปกติ เหมือนก่อนเราเข้ามาอเมซอนหรือเปล่าเนี่ยอะไรในทำนองเนี่ยเพราะเรากินยาอะไรไปเยอะเหมือนกันนะกินอวสก้าไปตั้ง5รอบเนี่ยนะจะเกิดรอบที่ เนี่ยเข้าป่าอีกรอบหนึ่งที่จะไปประชุมผู้นำจิตวิญญาณนี่ก็จะเป็นน่าจะ อยู่กับประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี่ก็น่าจะไม่เกิน3รอบแน่นอนนะอาตมาว่าไม่รู้หรือว่าจะกินทุกวันนะอาตมาก็ไม่ทราบแล้วเนาะ เพราะคอร์สตั้ง 5-6 หมื่นนะ ก็แพงนะแพงมากๆเลยนะนี่แหละเลยก็ เขาจะให้เราตื่นทั้ง2อาทิตย์เลยหรือเปล่าไม่รู้นะไม่นอนไม่หลับเลย บอกให้เตรียมมุ้งเตรียมเปไปด้วยง่วงก็แขวนเปนอนไม่ง่วงก็ อะไรนะ ไม่ง่วงจริงๆก็ถึงไปนอนถ้าไม่ง่วงก็ถึงแขวนตรงเปนอน หรือว่าไงอาตมาไม่ทราบนะช่วงอีกสักไม่กี่วันนี้เดี๋ยวเน็ตอาตมาเนี่ยจะไม่มีไลฟ์สด ไม่มีไลฟ์สดไม่มีติดต่อทางสดๆแล้วนะคงจะเข้าป่าไป เหมือนภาษาพระถ้าว่าเข้านิโรธกรรมไป สัก2อาทิตย์นะกว่าจะออกมานี่คงจะหน้าตาจะเป็นยังไงอาตมาก็ไม่ทราบนะเพราะว่าดูๆแล้วสุขภาพตอนนี้ก็โอเคแล้วนะปกติแล้วถ้าเขาบอกว่าอาตมาปกติอาตมาก็รู้สึกว่าปกติเหมือนกันในความรู้สึกไม่มีปัญหาละ ส่วน อาจจะไปอีกที่หนึ่งจะเกิดปัญหาอะไรเราก็ไม่รู้หรอกนะแต่นี่แหละแต่บางที มาครั้งนี้นี่เจออะไรหลายๆอย่างนะ เจอความเป็นจริงกับเจอความฝันนี่ก็ยังไม่รู้ว่าฝันอะไรยังไม่รู้โดยเฉพาะพวกนี้จะออก2ตัวกับ3ตัว6ตัวจะออกอะไรบ้างไม่รู้เลย <coughs> บอกว่ากินยามา5ครั้งสูบยานัด <coughs> ดมยานัดมาทีแรกก็นับได้ตอนหลังรับไม่ได้5ครั้งไม่รู้เลข5จะออกหรือเปล่าไม่รู้นะรอบเนี้ย ยังไงเก่งเลข5ไว้ก่อนอ่ะ เลข5กับเลข6แล้วก็หน้าเลข5ก็เลข4 4 5 6ก็เตรียมตัวไว้ก่อน ก็ พรุ่งนี้ก็เอาว่ากันไป จะเอาเลขไหนก็เอาไปนะ4 5 6 6 4 5 5 4 6โอเค เช้านี้ก็ อาตมาก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะก็คิดว่า คงจะได้ยุติ อะไรนะ การไลฟ์สดในเช้านี้นะก็พอได้คุยกับทางหัวหน้าเผ่าเสร็จแล้วอาตมาก็ พอขอโทษเขาด้วย ว่าเมื่อวานที่ละมงละเมอไปเตะฝารบกวนเขานอนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เขาว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นอาการเจ็บป่วยอาการร่างกายคุณป่วยตอนนี้ร่างกายคุณขับออกมาหมดแล้วหายดีแล้ว ไม่เป็นไรเขาไม่ถือสาเลย อาตมาก็ได้โล่งอกดีใจหน่อยนะว่าที่ เมื่อวานสังเกตมาคุย ไลฟ์สดเมื่อวานกับวันนี้ หน้าตากับมันไม่เหมือนกันนะเมื่อวานนี่2 วันที่ผ่านมานี่หน้าตานี่จะ อมความป่วยไว้อยู่นิดๆแต่วันนี้ รู้สึกว่าจะหน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใสพูดได้ เนาะก็พวกเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะ <coughs> โอเค อาตมาก็ภาพก็ขอยุติ ในการ เผยแพร่ไลฟ์สดวันนี้นะใครดูเผยแพร่ไม่ทันก็ติดตามทาง YouTube นะพอดีอัดไว้2เครื่องเลยวันนี้ถ้ามันสะดวก ในไลฟ์สดก็จะเผื่อไลฟ์สดให้ด้วยถ้าไม่สะดวกไลฟ์สดก็จะ เผื่อเลยนะ เผื่อทาง YouTube ให้ด้วยนะ โอเคอาตมาก็มีไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณอนุโมทนาบุญสาธุคน สาธุ
Aqui vai se apresentar. Vou chamar neste terreiro o Txana Xananawa. Aira, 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 aira. Xananawa já chegou, aqui vai se apresentar. Vou chamar neste terreiro o Txana Xananawa.
โอเค ต้มเอตเม
Xavá, xavá.
Chegou sua oportunidade de conquistar seu apartamento próprio e sair do aluguel. Um dos bairros mais desenvolvidos e valorizados de São Paulo, o bairro do Brooklyn. O Mundo Hábito Brooklyn fica a apenas 3 minutos a pé da estação Brooklyn do metrô. Apartamentos com um ou dois dormitórios e varanda. Lazer completo com piscina e perto de tudo que você